จุดที่พบเสาไม้โบราณอยู่กลางหนองหากกินเนื้อที่ประมาณ 40 ไร่ ซึ่งในหน้าแล้งจะพบเสาไม้โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินจำนวนมาก ระยะห่างประมาณ 1-2 เมตร จากการสำรวจของชาวบ้าน คาดว่ามีเสาที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินอีกกว่า 1,000 เสา สันนิษฐานว่าจุดนี้อาจเป็นบ้านเรือนในยุคขอมโบราณ นอกจากเสาไม้โบราณแล้ว จุดนี้ชาวบ้านยังขุดพบหม้อดินลายเชือกจำนวนมาก ชาวบ้านได้นำไปตั้งโชว์ไว้ที่วัดบ้านโนนหอม และบางส่วนนำขึ้นไปวางไว้ณจุดชมวิวของหมู่บ้าน เพื่อให้คนได้ศึกษา จากการสังเกตเสาไม้ดังกล่าวมีขนาดที่แตกต่างกัน เส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ 10 ถึง 30 เซนติเมตร มีความยาวเฉลี่ยตั้งแต่ 4 ถึง 8 เมตร โดยลักษณะเสามีการถากให้อีกด้านหนึ่งแหลม เพื่อใช้ปักลงไปยังพื้นดิน